สวัสดีครับผม พบกับคลื่นดักนกดักไก่ค่ายขี้เมาอีกหนึ่งคลิปนะครับผม หลังจากลาย พรางทหารนะครับ ทำไม่ทันนะครับ ก็วันนี้ก็จะมารีวิวให้ลูกค้าท่านที่ อยากได้ลายพรางทหารนะครับผม คลื่นดักนกอีลุ้มแบบมีล็อกขานะครับผม นะครับ หลักนะครับ ยาว8นิ้วนะครับค่ายเรา ยาว8นิ้วนะครับ8นิ้วหรือ20เซนนะครับผม ความยาวเหลือๆเลยนะครับ8นิ้วหรือ20เซนนะครับผม เอ็นจะเป็นเอ็นเบอร์80นะครับผมเส้นผ่าศูนย์กลาง 5.2 ถึง 5.3 นิ้วนะครับผม ต่อด้วยสาย PE นะครับ สาย PE แบบมีล็อกนะครับ สาย PE แบบมีล็อกนะครับผม นะครับ ทางค่ายเราเน้นแบบมีล็อกนะครับมีดีที่ล็อกนะครับ อย่าตัดออกนะครับเดือยนี่ครับถ้าจะตัดออกอย่าตัดหมดนะครับผมถ้าตัดเดือยตรงนี้ออกนะครับมันจะไม่ใช่แบบมีล็อกนะครับผม เพราะมีลูกค้าท่านหนึ่งเอาไป ดักแล้วเอามันแกะออกจากขานกยากนะครับผม ก็เลยไปตัดตัวนี้ออกนะครับตัดได้นะครับแต่อย่าตัดหมดนะครับผม ตัดได้นะครับแต่อย่าตัดหมดนะครับให้เหลือไว้นะครับให้เหลือไว้นะครับ ตรงเดือยตรงนี้นะครับเดือยเอ็นตรงนี้นะครับให้เหลือไว้นะครับห้ามตัดออกนะครับ ถ้าจะตัดออกก็ตัดออกนิดเดียวนะครับ หรือเหลือไว้นะครับผม ทางค่ายเรา มีดีที่ล็อกนะครับผม ตอนนี้ลายพรางทหารเข้ามาแล้วนะครับผมเพิ่งทำเสร็จนะครับ ก็ให้ หลานช่วยพันหลักนะครับผม เพราะช่วงนี้เป็นช่วงเรียนออนไลน์นะครับ เลยมีเวลาให้หลานเอาไปพันหลักช่วยนะครับเข้าหลักช่วยนะครับ สั่งมาได้ครับผมขึ้นดักในหลุมแบบมีล็อกขานะครับ จะเอากี่ผืน จะเอากี่หลักนะครับเราก็จะเข้าเชือกเข้าชุดให้นะครับผม แบบนี้นะครับผม ตอนนี้เป็นผืนเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ จะเป็น31หลักนะครับผม จะเข้าชุดเข้า หลัก ใส่ลังเก็บให้ส่งให้ท่านแบบนี้นะครับผม นะครับผม มีตั้งแต่15หลัก20หลัก25หลัก30หลัก35หลักหรือได้อยากได้น้อยหรือได้อยากเยอะกว่านี้ก็ โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับผม ตัวนี้ที่ผูกไว้ก็คือ ผูกจะส่งให้ลูกค้าตอนนี้ก็31หลักนะครับมีอยู่5ผืนนะครับผม ที่ผูกไว้นะครับเตรียมจะส่งให้ลูกค้าพรุ่งนี้นะครับผม31หลักนะครับ5ผืนนะครับ ว่าท่านไหนอยากได้กี่หลักกี่ผืน ก็สั่งมาเลยนะครับผมเราก็จะผูก ครับผูกเชือก ข้าวใส่ลังเก็บให้นะครับผม นี่ครับลายพรางทหารนะครับตอนนี้จะมีเป็นลายพรางนี้นะครับผมเป็นสีเขียวนะครับผม หรือสีใบไผ่แห้งก็มีนะครับผม โทรเข้ามาสอบถามมาสั่งได้นะครับ มีพร้อมส่งนะครับผม ฝากด้วยครับผมครืนดักนกอีลุ้มแบบมีล็อกขานะครับจะเอาแบบชุดพร้อมต่อก็มีนะครับผม ชุดพร้อมต่อเราก็มีจำหน่ายนะครับ หรือจะเอาแยกชุดเอาแต่นกหรือเอาแต่บ่วง หรือเอาแต่ลำโพง แยกแล้วก็ขายนะครับผม ครืนดักลุ้มแบบมีล็อกขานะครับผม ฝากด้วยครับผมฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ฝากกดซับต้นตะไคร้ด้วยนะครับเผื่อมี สินค้า ดีๆ ที่น่าสนใจมาแนะนำนะครับผม ฝากด้วยครับผม ขอบคุณครับ